ไปดึงสายยางเขาเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ไอ้คอไอ้ เอาหัวหมอเขาก็ให้ออกไปเนาะ
มากินลูกชิ้นลุงศิษย์ กินลูกชิ้นน้ำเขา
พอเอาออกเองแล้วมันก็บาดคอมันก็เลยเจ็บ แต่เขาออกเขาไปแทงตัวนั้นมันออกตะกอนมันทีนี้ตัวเป็นกลมๆแทงมันมัน
เขาไม่ได้ลูกไอ้ตาลง ซองไปนี่ก็ได้
เอาอย่างซ้อกินลูกชิ้นน้ำเขาเอาสบายดีพี่น้องครับมื้อนี้ก็ พ่อใหญ่กำลังออกมาจากโรงพยาบาลครับ พี่น้องก็มาเบิ่งมาเยี่ยมมายาม ถามข่าวกลับไปนอนหลายมือครับ ได้บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้พี่น้องมา
ข้างนี้ บ่ได้เรียกหรอก
คุณแล้วกี่ตู้ข้างเด้อ
เอียง
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เปิดอะไร
ข้าวเจ้าก็มีอยู่บ่เอาเลือกเจ้าเจ้าด้วยข้าวเหนียว
เปิดให้ยี่ผ่านแน่
เท่ามันเท่าอิ่มแล้วลูกกินเคยมาเว้ย
เอ้าบ่ถามว่าไผสิฮู้เนาะ
อันนี้นางไห้อยู่คนเดียว
บุ๊กจะตำบักหุ่งจนต้นไผ่เว้ย
ตำบักหุ่งกับเผ็ดอุบาท บ่โคกแรกว่าเผ็ดได้อล่ะ
โคกไม้โคกไม้
เออโคกแรกว่าเผ็ด
มาที่หลังเด็กเสียมูสิ กูกินที่หลัง
ขนมเส้นก็ย่างอยู่เด้เฮียทอนขนมเส้นน้ำยากบ แม่ยายแต๋ว เออนั่นแหละ
เจ๊แถวฟาร์มกบ แถวฟาร์มกบ ผู้วนาดฟาร์มปลา
คุ้มกันจะไปขุดตะขี้ไก่เดียนไปใส่เบ็ดซุมื้อซุมื้อปานนั้นก็บ่ได้จักเที่ย เอาเงินเติมน้ำมันไปซื้อกินเลย
มียาแกลูกกับพ่อเป็นผู้แฉกองให้ บอกแฉ
เดี๋ยวมันก็เจ้า
กินกล้วยนี่นี่
เออแม่มันพูดกินกล้วยเร็ว
กินกล้วยดีที่สุด
อย่างอย่างเขาว่าเป็นวิ่ง
อืมกินเลย
แอบเป็นแอบมาเป็นที่สัน
เดี๋ยวสิไปตลาดอยู่สิไปซื้อเก้าอี้มาให้นั่ง เพราะจะไปซื้อปุ๋ยยักษ์สองกระสอบมาใส่เขาทั้งครบ บ่สิไปซื้อปุ๋ย บ่สิไปเอาเงินพร้อมอยู่ตลาดพุ่น
ก็สอนเด้
บ่มีอ๋อเหรอ ไก่ง่วงไก่ง่วง
ที่ว่าสิบ่ได้ปุ๋ย
เทั้งโคกมันเหลียงแห้งโพดหมองอื่นมาใส่ดอกสิใส่แต่ทั้งโคก
ตามหัวแล้ว
สองปุ๋ย จักน้อยไปเลย ซื้อมาใส่เรื่องโคกจักสองปุ๋ย
เนี่ยเราสิ
เดี๋ยวสิจ้างมันยังงาไปว่านกันเลยดอกเทิงโคก บ่ซักก็สิไปว่านเองหรอกถ้าบ่มีเวียก บ่ได้ไปว่านเองก็ได้ดอก น้อยเดียวนึง
พี่ พี่
ยืมมาวาน
ป้าดอนมากินข้าวลงมาหัน ป้าดอนมากินอยู่นี่เราหัน
ฮะ
ยืมมาวานน่ะหลานไส้กับหลานสาว
เออ
มาให้คนละหา
ไปได้แล้วล่ะ
อุ้ยทำไมมันจ่อยเลย
ได้เขาฝากมาให้
จอยยังมาไกลกินมื้อละสามแปดคาบพุ่น
ปันในไปใหญ่น้ำเนาะ ก็จะไม่ได้เอามาให้เล่ามือ นั่นไปให้คุณยืม
มันจ่อยนะมันจ่อย
พอดีแหละยายแต๋วให้จักบาทว่าหั่นนี่
อันหนึ่ง
เออพอดีเดี๋ยวพันเนื้อเบิดพันแล้วจะไปซื้อปุ๋ยมาซั่น
โอ้ย ตายเลย
อีหยังกับลุงงาว่าหยังเขามากินข้าวหยังก่อน
โอ้ยบอกเรื่องพระดอนกับบักจ้อยกินข้าวน้ำกัน
อืมลูกออกจากกันยังน้อยกับว่าบ่ได้กินข้าว
หยา
พี่ดิ้ง พี่ดิ้งคิดถึงมาม่าไหม มันกัดได้เกียบเมื่อวานนี่
เหรอ
อืม
เอามันคือกัด
ยายเกียบนั่งนั่งทับหางมัน
ไปไปเหยียบหางมันจะเจอที่เกี่ยวแมว
เอาใส่กระตา
ตรงที่ได้เลยเกี่ยวแมวมันเจ็บเกี่ยว
กัดจะมาขยะจะบอกง่าย
บอมมันมันกับบริการแห้งไหมยายพามันกัดอันนี้มันซื่อๆไหม
ไม่
เออ
แต่ถ้าไปทำมันเจ็บอะมันกัด
กับมันไปนั่งทับหางมันจะอยู่
ได้กัดจุ๊บ
แต่ว่ามันกัดเข้านะมันกัดมันกัดเล่นๆซื่อ
มันตกใจเนาะไปเหยียบมันเนาะ
ๆคนไหนเหยียบ คนไหนเหยียบมันเด้ง
ได้บอกกินไปได้ง่ายเลย
อาการมันก็เมื่อยครับต้องให้ยาตลอด เวลา
พอดี
มันโดนโดนไม่ได้อยู่น้ำกัน
ประกันพอมันโทรมาให้แม่ไปเอาเงินอยู่เนี่ยแม่มืออื่น
แต่ละล้านมันไปอยู่แต่นอก
ไปซื้อโต๊ะมาให้เตียงมาให้ตาน้ำมันหนึ่งก็ได้
เตียงยัง
เตียงที่มันพับได้อะ
อ๋อไอ้ที่แบบนอนน่ะเหรอ
แบบนอนแบบนี้แบบ
ไม่ไม่
บอ
บอกตาเจ้าที่มันนั่งพิงนั่นใช่ไหม
ตามจริงอันบออยู่อันเขาให้ไปขออยู่อันนั้นไม่ก็ได้เด้
อะไร
อันที่มันหมุนได้เห็นไหมหมุนแบบอยู่โรงพยาบาลไหม
เหมือนเหมือนของยาเนาะ
ว่าเมียอันนี้เด้ว่าเมียเตียงหมุน
โอ้ยทำไมได้เตียงหมุนถึงลง
แบบโรงพยาบาลนั่นแหม
แมนมันจะได้มีทีแขนอันนี้นะ
บอกไปก็ได้
เออ
โทษถามมึงถ้าได้ที่เอารถไปเอาเดี๋ยวนี้ล่ะ
มันปรับขึ้นลงได้อยู่สูงต่ำนะ
มีไงลงตอนนั้นเลย
มันตัดลงได้ได้
ฮะ บอบอโทษถามยายไอก่อนว่าสิเฮ็ดจังไดนะ
มันต้องทำเรื่องตรงไหนเฮ็ดเรื่อง
อุ้ยอุ้ย
เออเขาบริจาคไปเซี่ยวๆอยู่สิให้ฮอดทำเรื่องทำหยังปานนั้นติของเจ้าของก็บ่แม่นเนาะ
มันต้องทำเรื่อง
อ่าทำเรื่องทำเรื่อง
ของงานนอนเลย
อันนี้อันนี้
จังเหลือของเมีย
มาให้ไม่ใช่ช่วงตัดเลยตัวหาพัน
มีที่ที่เอาของไม่ใช่โลไป
เราเอาแบบที่มันเป็นไฟฟ้ากดตู้
เราไปบริจาคน้ำไม่
เด้ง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 
จะครบแล้ว
หมด
ฮะ
ได้เอาอันแนวอันนั้นออกซิเจนขึ้นมาบ่ล่ะ
เอามายืนดิก็ใส่ยืนเลยแนวพ่นยา
ว่าที่เอาไปอัน
กันละล่ะ แมน
เอาบ่อันนั้นน้ำบ่อันนั้นนะบ่อันนี้
นี่บอกคนเติมนี่เอาไปเติมไว้น้ำเน
เราเนี่ยเราอยากเพิ่ม
เดี๋ยวว่ายากรักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หันหน้ามาสิหันหน้ามาสิหันหน้ามาดิหันหน้ามายิ้มหวานดิหันมา
ครับผม
หันมา
ไม่ได้นอนหลายคืนแล้วครับ
หันมาใกล้ๆหันมาใกล้ๆยิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เออ
ไปไปก่อน
ไปใส่
โทรไปหาไอ้นะ
แม่โทรอยู่
โทรไปหาเขาก่อนว่าเขาต้องเอาเตียงเมียงไปแน่ไปเฮ็ดเรื่องขอยืมเขานั่นไหม
โทรไปหาไอ้
ยืมเตียง เตียงอนามัยเตียงโรงพยาบาลน่ะล่ะ
เตียงโรงพยาบาลน่ะล่ะเตียงโรงพยาบาลน่ะล่ะ
เตียงโรงพยาบาลเตียงโรงพยาบาลละหมุนถึงหมุนโลกนั่นแหละ
หมุนขึ้นหมุนลงเดี๋ยวนี้เขาเป็นไฟฟ้าแล้วกดนืดนืดบ่ได้นอนสามมือเลย เอฟ ซี ขอบตาตอนนี้เป็นหมีแพนด้าไปแล้วเรียบร้อย นี่บักได้นอนหลายกว่าหมู นอน
ตายกันขี่รถมาแต่เบื่อ
ยามขึ้นยามขึ้นก็นอนยามเว้นก็นอน ตื่นมาก็กิน กินแล้วก็นอน
ใช้ถุงขยะจะที่ไหนเจ้าซื้อมา
เขามาหาตา มาเยี่ยมคนป่วย อันนี้ก็มาเยี่ยมคนป่วยเหมือนกันเหรอคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นหอยลูกเขาเด้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสำเนียงครับขอบคุณ